สวัสดีค่ะนักเรียนและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนและคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะคะวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่ห้าในวิชาประวัติศาสตร์นะคะซึ่งสัปดาห์หนึ่งเราก็จะพบกันหนึ่งครั้งในเนื้อหาประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นสาระหนึ่งนะคะในสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้นักเรียนก็นะคะเป็นนักเรียนชั้นป สามทับหนึ่งใช่ไหมคะ มาเรียนต้นทาง จำนวนนักเรียนเต็มห้องเลยนะคะตอนนี้จำนวนเรากี่คนนะคะลูก สามสิบห้าคนนะคะพื้นที่ของเราก็เป็นไงคะ จำกัดเพราะฉะนั้นเราก็มีพื้นที่ไว้ทำกิจกรรมก็ลำบากนิดนึง เด็กๆของคุณครูก็จำนวนนะคะเพียงพอสำหรับหนึ่งห้อง แต่ว่า ถ้า เราใช้พื้นที่เต็มที่ก็ไม่เพียงพอนะคะเด็กๆน่ารักมากวันนี้นั่งเรียนเรียบร้อย นะคะนั่นก็แสดงถึงความตั้งใจความพร้อมนักเรียนปลายทางแล้วคะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคุณครูหวังว่าทุกคนตั้งใจเรียนนะคะเท่าที่เห็นคุณครูวัฒนาเอาภาพมาจากโรงเรียนต่างๆนั้น ได้เห็นถึงโรงเรียนปลายทางอีกหลายๆโรงเรียนนะคะที่ตั้งใจเรียนและก็ตั้งใจทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับเราอย่าง อย่างดีเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่นะคะให้เห็นถึง ความพร้อมของโรงเรียนปลายทางที่จะเรียนร่วมกับเรา ได้รับประโยชน์ แล้วก็ได้อะไรคะลูก ได้อะไรคะ ต้นทางได้อะไรคะลูก ได้ความรู้หลากหลายทุกเนื้อหาวิชาเป็นประโยชน์สำหรับเราไหมคะ เป็นประโยชน์สำหรับเราในทุกเนื้อหาทุกกลุ่มสาระนะคะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับในอดีตเพราะฉะนั้นเมื่อเรานำมา ใช้ในชีวิตประจำวันในปัจจุบันนั้นนำมาใช้เป็นตัวอย่างได้ไหมคะ ได้ไหมคะลูก ได้นะคะยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่เราก็นำสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดหรือเป็นข้อที่มีปัญหาในยุคนั้นนำมาแก้สถานการณ์ นี่ก็เป็นบทเรียน ที่จะให้เด็กๆนั้นได้นำวิชาประวัติศาสตร์นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะเรียนแล้วไม่ใช่ว่าอ่านแล้วก็เท่านั้นแหละ แต่เราสามารถที่จะเป็นแนวทางไปใช้ในอนาคตได้เด็กๆเห็นว่า เรามีข่าวเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะช่วงนี้ เรื่องเครื่องบินตกใช่ไหมคะสามลำที่แก่งกระจานซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอำเภอหัวหินของเรานี่แหละนะคะให้เห็นถึงอะไรลูกสภาวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้น ทำไมถึงเครื่องบินตก เป็นเพราะเหตุการณ์ใน จังหวะนั้นอากาศเป็นไงคะลูกสภาวะอากาศไม่อำนวยเขาเรียกว่าอากาศปิดไม่อำนวยให้เกิด ประโยชน์ในการ ใช้เครื่องบิน แต่นักบินก็เป็นไงคะลูก นักบินก็พยายามทำสุดความสามารถแล้วแต่ไม่สามารถจะแก้ไขสถานการณ์ได้เครื่องบินก็เลยตกนะคะเพราะฉะนั้นเราเห็นถึงสิ่งแวดล้อมก็เป็นปัจจัยหนึ่ง ของนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมเหตุการณ์นี้ ถ้าเกิดทัศนวิสัยปกติเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดนั่นก็เป็นอะไรลูกเป็นการให้เด็กๆฝึกคิดประมวลเหตุผล ว่า ถ้า เราเรียนรู้เรื่องราวแล้วเรากลับมาใช้เหตุใช้ผลเนี่ยก็จะเห็นถึงนะคะความเป็นเหตุเป็นผลกันนั่นก็เป็นเรื่องราวให้เด็กๆนำไปคิดว่าประวัติศาสตร์เรียนแล้วผ่านไปกี่ปี ข่าวก็ออกมาว่าเครื่องบินเคยตกที่นี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผ่านไปสิบปีเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกเราก็จะได้สถานการณ์เหล่านี้มาเป็นแนวทางนะคะนี่เขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะคุณครูก็ ยังเห็นยังมีข่าวอยู่ในหนังสือพิมพ์ในเรื่องของเครื่องบินตกแต่วันนี้ก็เป็นข่าว ข่าวดีๆนะคะที่เหตุการณ์ที่เกิดนั้น คนไทยเราก็ยังเป็นไงคะลูก ยังระลึกถึง นะคะระลึกถึงคุณงามความดีอ่าวันนี้คุณครูก็เอาภาพข่าวจากหนังสือพิมพ์ Daily News นะคะ เป็นของฉบับวันพรุ่งนี้นะคะ ภาพนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเพื่อให้เห็นเหตุการณ์นี้ว่านะคะทำไมคุณครูถึงบอกว่าเวลาเหตุการณ์สำคัญเนี่ยให้เรา ให้เรามีเหตุมีผลใช้เป็นตัวอย่าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์อัญเชิญแจกันดอกไม้พระราชทานเยี่ยมสิบเอกพัฒนพรต้นจันทร์ผู้รอดชีวิตจากหอตกที่แก่งกระจานนะคะนี่ก็เป็นภาพ ที่คนไทยเรานั้นก็มีความปิติยินดีที่พระองค์ท่านนั้น นะคะ ระลึกถึง ผู้ที่บาดเจ็บผู้ที่ทำหน้าที่รับใช้ชาติบ้านเมืองผู้ที่เสียสละนะคะเขารอดชีวิตทุกคนก็ดีใจ แล้วก็ มีความปิติที่ได้รับ พระราชทานเจกันดอกไม้นะคะนี่ก็เป็น เหตุการณ์ที่ยังต่อเนื่องซึ่งเด็กๆจะติดตามข่าวจากหนังสือพิมพ์บ้างหนังทีวีบ้างนะคะซึ่งยังมีเหตุผลมีเหตุมีผลและมีเรื่องราวที่เรายัง เป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆนะคะเอาอีกตัวอย่างหนึ่ง นะคะอีกตัวอย่างหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่เราเรียนกันแล้วนะคะ คนไทยเราชาวพุทธเนี่ยเขาบอกว่า ต้องเป็นไงคะต้องปฏิบัติตามหลักศีลธรรม หลักคุณธรรม ธรรมะออนไลน์นะคะ สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ พัฒนาเกมเนนสิกขาที่มีเนื้อหาสนุกสนานออกแนวประชนภัย สอนให้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติศีลห้าเราเรียนหรือยังเรื่องศีลห้า เรียนแล้วนะคะเรียนแล้วแต่เป็นไงคะยุคนี้ต้องมีการมีสื่อออนไลน์ออนไลน์จากไหน นะคะบอกว่าเพื่อช่วยให้คนที่ใช้โทรศัพท์ใช้ iPhone และ iPad คุณครูก็ไม่รู้จักด้วยนะ iPad เนี่ย นะคะเข้าถึงธรรมะได้มากขึ้น แต่ในยุคนี้เป็นไงคะยุคนี้เด็กๆใช้อินเทอร์เน็ตเป็นใช่ไหมลูก ใครที่เปิดคอมพิวเตอร์ไม่เป็นใครใช้เน็ตไม่เป็นนี่แสดงว่าเป็นไง แสดงว่าเป็นไงทันสมัยไหม เชยเขาบอกว่าเชยยุคนี้ต้องใช้ไอทีเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นใช้โน้ตบุ๊กเป็นใช้อะไรเป็น ค้นหา ข่าวสารความรู้จากอินเทอร์เน็ตที่มีหลากหลายนะคะแต่ว่าต้องใช้ให้เป็นนะลูกเขาบอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นดาบสองคม สิ่งที่ได้ประโยชน์ก็มากสิ่งที่เป็นผลร้ายก็เยอะ เห็นไหมคะมีข่าวคนที่ใช้ไม่เป็นเนี่ย เอามาติดต่อสื่อสารกันบางคนก็ถูกโกงบางคนก็ถูกหลอกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรามีตัวอย่างถ้าเราเห็นตัวอย่างแล้วเราอยากจะให้เกิดอีกไหมกับเราเนี่ย ไม่อยากให้เกิดเพราะฉะนั้นเราต้อง เรียนรู้ให้ทัน ให้ทันเหตุการณ์ให้ทันกับสถานการณ์แต่ถ้าเราเป็นไงเชื่อคนง่ายหูเบา หลงกลได้ง่ายเราก็เป็นที่ ถูกหลอกเพราะฉะนั้นเป็นนักเรียนก็ต้องเป็นไงลูกฉลาดนะคะอ่าอันนี้ก็ เป็นตัวอย่าง ในหนังสือพิมพ์ยังมีสิ่งไม่ดีอีกอ่านี่คุณครูไม่ให้ดูภาพนะแต่คุณครูพูดให้ฟังว่า เราเคยเห็นการพนันเรื่องศีลห้านี่ผิดใช่ไหมลูก ผิดศีล ข้อที่ห้า ใช่ไหม อ่าข้อที่ห้าแต่ ข้อไหนนะที่บอกว่าเอาสัตว์มา ปาณาติปาตามาแล้วข้อที่เท่าไหร่ลูกข้อที่หนึ่งเลยนะคะเอาสัตว์มา มาแข่งขันกันมาเป็นการพนันดีไหม ให้สัตว์ ตีกันหรือให้สัตว์ทำร้ายกันดีไหม อ่านะคะมีหนังสือพิมพ์เนี่ยบอกว่าพนันหมากัดกันนี่คุณครูไม่อยากให้ดูภาพเพราะคุณครูเห็นครั้งแรกคุณครูก็ตกใจ นะคะเขาบอกว่าเอาสุนัขเนี่ยมากัดกัน เราเคยเห็น เราเคยเห็นก็เอาไก่มาตีกันใช่ไหมคะเราก็บอกว่าเป็นบาปนักหนา เอาวัวมาชนกัน ต่อสู้กันเราก็ว่ามันเป็นบาปนี่ก็เอาสุนัขมากัดกันแล้วก็พนันกันใครชนะ ก็ได้เงินได้ค่าตอบแทนสิ่งที่ดีไหมคะ ไม่ดีอย่าสนับสนุนนะคะลูกเพราะฉะนั้นเป็นตัวอย่างนะคะจังหวัดไหนรู้ไหมเขาบอกว่า นักพนันกำลังใจจดใจจ่ออยู่กับการพนันกัดสุนัข แล้วก็เป็นเปิดบ่อนการพนันแบบอะไรคะ แบบ แอบนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ นะคะด้วยวงเงินเดิมพันสูงถึงหนึ่งล้านบาท นะคะเอาชีวิตของ ของสัตว์มาเป็นเดิมพัน เขาเรียกว่าคนทำชั่วมหันต์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นข่าวเหล่านี้คุณครูไม่อยากให้ดูภาพเพราะว่าเป็นสื่อที่ไม่ดีแต่พูดให้ฟังว่าเราเห็นข่าวต่างๆแล้วเราก็เป็นไงคะหดหู่ใจกับเรื่องที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆของคุณครูก็สามารถที่จะ ติดตามข่าวสารแล้วก็เราเป็นเด็กเราก็สามารถที่จะนะคะ หาข่าวดีๆมาเป็นตัวอย่างเอาอีกข่าวหนึ่งเรียกว่าข่าวที่ ที่เป็นความดีก็แล้วกันนะคะให้ดูข่าวเกี่ยวดีๆกับเด็กๆนักเรียนดีกว่า ข่าวนี้ สวดคาถา เอเด็กๆเคยสวดกับคุณครูไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเป็นประธานพิธีมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศการประกวดสวดคาถาชินบัญชรจำได้ไหมคะ อ่าเราเคยสวดกันไปแล้วนะคะคาถาชินบัญชรที่เป็นของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะคะโครงการนี้เป็นกิจกรรมในโครงการสัมมาวาจา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่พรรษา ห้าธันวามหาราชนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จัดโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหา วิทยาลัยราชภัฏธนบุรีกรุงเทพนี่เอง นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นถึงว่าเรายังยึดหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาการสวดมนต์เป็นการทำจิตใจให้ สงบผ่องใสแล้วก็ได้ บุญกุศล โดยเฉพาะคาถาชินบัญชรนั้นใครสวดนะคะ พ้นภัยพิบัติต่างๆพ้นภัยอันตรายต่างๆใครสวดบ่อยๆก็จะได้ประโยชน์กับ ผู้สวดนะคะ เอาละค่ะวันนี้นี่ก็เป็นข่าวทั่วๆไปที่เล่าแล้วให้เกิดประโยชน์กับเด็กๆทั้งต้นทางและปลายทางทุกโรงเรียนนะคะ เอาละค่ะคราวนี้มาถึงเราการเรียนการสอนของเราก่อนเรียนเด็กๆบอกว่าขอนั่งสมาธินะครับคุณครูก็จะให้ฟังเพลงสมาธิดังดอกไม้บานแล้วเราก็นั่งสมาธินะคะนิดหนึ่งแล้วเราจะเข้าสู่เนื้อหาของเราทั้งหมดเตรียมร่างกายก่อนค่ะทั้งต้นทางและก็ปลายทางนะคะ นักเรียนเตรียมร่างกายก่อนวันนี้เราจะฝึกโดยการ นะคะฟังเพลงแล้วก็ฝึกสมาธิโดยที่ไม่ไม่ต้องอะไรลูกไม่ต้องขยับนะคะไม่ต้องเคลื่อนไหว อ่ะเตรียมร่างกายก่อนดับแรกนั่งตัวตรง ฝึกร่างกายเราก่อนนะคะกายใครที่ปฏิบัติ ดีก็จะได้กับตัวเราสมาธิดีก็เกิดกับตัวเรานะคะ เอาละค่ะนิทานคงไม่ทันนะคะลูกเพราะฉะนั้น เราจะฝึกสมาธิกันห้านาที พร้อมไหมยังคะต้นทางและก็ปลายทางนะคะโรงเรียนต่างๆเรามาฝึกไปพร้อมๆกัน ทุกคนนั่งตัวตรง เจษฎาตัวตรงนะลูก ปลายทางนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลห้องสองและก็ห้องสามนะคะ เราก็จะฝึกสมาธิ ไม่ต้องร้องและก็ไม่ต้องเคลื่อนไหวนะลูกหลับตาแล้วค่อยฝึก ฝึกโดยการหายใจเข้าหายใจออก
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ผู้ผายใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำผากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำผากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำผากาศ อันบางเบา
เอาละค่ะลืมตาได้ เป็นไงคะ ฝึกสมาธิแล้วดีขึ้นไหมลูก ดีขึ้นหรือบางคนจะหลับแล้วมีไหมคะ มีเหมือนกัน หรือจะให้ปล่อยให้หลับสักหนึ่งชั่วโมงดีไหม เป็นการพักผ่อนดีไหม โอ้บางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกไม่ดีครับ นะคะเรามาเรียนเราก็ต้องมีไงลูกฝึกฝนในเรื่องต่างๆเขาบอกว่าเด็กๆนั้นต้องฝึกฝนอดทนเรียนรู้แล้วก็จะได้อะไรลูกได้ความสำเร็จตามมานะคะถ้าเรามีวินัยรู้จักอดทนอดกลั้นต่างๆสิ่งที่ร้ายๆก็จะนะคะ หายไปพร้อมกับความสำเร็จของเราเพราะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องราวต่างๆที่เราจะเรียน จากครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชุมชน